โอ้ นั่นเป็นหมู่
ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกๆ ท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีในช่องอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ พร้อมด้วยหนุ่มไพอีกคนหนึ่งพี่น้อง สิ่งที่พี่ที่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือบ่วงพี่น้องผมเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่มันขาดมันไดมันก็เบิด เพราะว่าหยัง เพราะว่าหลังจากที่เฮ็ดบ่วงไปแล้ว เฮาก็ต้องห่างต้องได หลังใดถืกบ่าวมีก็บ่ได้กู้มานำเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ลอยก็ล้อลงไป บ่วง 20 กว่าหลังเฮ็ดแล้ว บ่าวมีสิพาไปห่างเด้อพี่น้องเด้อ ไม้ดีไม้เด็ดไม้ดังพี่น้องผม หนูป่าบักนัด ขวยขวดเอเล่อยู่พี่น้อง บ่าวมีไปเบิ่งมื้อเช้านี่ แล้วก็นี่แหละครับ หนุ่มไพก็ขมักเขม้นเฮ็ดบ่วงพี่น้อง ก็หวังว่าสิได้ เฮาก็มีฮองท้องไว้ตัวหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิขั่วสู่พี่สู่น้องเฮากินนี่ล่ะ หนูตัวนั้นก็ได้ ก็คิดว่าหลายๆ ท่านก็คงสิเป็นแล้วพี่น้อง บ่วงก็ได้ ฮูประมาณนี้ สองข้าง ก็เฮ็ดไว้ ไว้ทะยักเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันเป็นฮูจังซี่ คันเฮ็ดได้แบบนี้ เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดเป็นพี่น้องผม เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปห่างกันเนาะครับเนาะ <coughs> เฮ็ดซ่าๆ เบิ่ง เปิดมือขึ้นนำ น้องๆ นุ่งๆ บัดเทื่อผู้เขาเฮ็ดใหม่ ผู้เป็นแล้ว มันก็สิเป็นแทบทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าบ่วงมันมีสูตรไผสูตรมันอยู่ เฮ็ดบ่คือกันจักคนดอก เฮ็ดบ่วง โดยมาก รูปแบบเดียวกัน แต่ว่าการยัก การม้วน การใดบ่คือกันจักคนเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวมีสังเกตมาอยู่พี่น้องผม ใส่ พี่น้องได้เบิ่งก่อน ประมาณนี้ เดี๋ยวเฮาไปแต่งเอาไว้ได้พี่น้องผม ก็คือมาตรฐานแล้วล่ะครับนี่ เดี๋ยวบ่าวมีแต่งเพิ่มเติมอีกหน่อย หนุ่มไพเป็นคนยักเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องผม หลังจากที่เฮาแต่งเฮาแปลงมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิได้ประมาณนี้พี่น้องผม ให้ฮูบ่วงประมาณ หลมขวดเหล้าขาวขวดน้อยพี่น้องพอดี ตามหลักความเป็นจริงนะครับเนาะ เหล้าขาวขวดน้อยจะพอดีพอดีเลยพี่น้องผม กับฮูบ่วงเฮา เอา
อยู่หม่องไหนน่ะ ไปเบิ่งบ่
หม่องใด
กกยางลม กกยางใหญ่ ไปยางอยู่หั่น กลางไฮ่นา
กลางไฮ่นา มีอยู่บ่ นี่ครับพี่น้อง คือ เหมือนทุกเทื่อแหละพี่น้องผม ขั้นแรกเลยคือเฮาเฮ็ดให้มันเป็นฮูแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ให้มันเป็นฮูแนวนี้นี่ คือจั่งฮูใส่สร้อยนี่พี่น้อง นี่ครับ เอา เป็นหยังเฮ็ดจั่งใดฮูจั่งซี้ติ เอาไอ้ท้ายไม้นี่ก็ได้พี่น้องที่เฮาแหลมๆ นี่ครับ เอาลวดมาพันใส่นี่จักสามรอบ แล้วก็เกี่ยวข้อมัน เกี่ยวข้อมัน เกี่ยวข้อมันปึ๊บ มันก็สิได้ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง สิได้ประมาณนี้เนาะครับ ฮูมันเนาะ แล้วก็เกี่ยวข้อลงมา แล้วความห่างของลวดเฮาก็ตัดประมาณคืบเคิ่งพี่น้อง นี่คืบหนึ่ง แล้วก็อีกเคิ่งหนึ่งนี่เนาะครับเนาะ ประมาณคืบเคิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาคืบเจ้าของวัดโลด คืบหนึ่ง แล้วก็อีกเคิ่งหนึ่ง อีกเคิ่งคืบ พอดี เอาคำนวณตามหลักการง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาก็สอดเข้าไป ลืมเอาขาตั้งกล้องมา มันก็อาจสิสาธิตลำบากแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็ได้พี่น้องผม ได้คือกันล่ะ เอาสายลวดสอดเข้าฮู ปั๊บ อ้าว อ้าว สอดเข้าแล้วก็เป็นบ่วงแนวนี้พี่น้อง ส่วนตัวนี้ปึ๊บ เฮาได้หลักมาแล้ว เฮาสิมัดใส่หลัก ใส่หลักมันก็สิได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง มัดใส่หลักเป็นหลักเป็นตวงไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องผม หลังจากที่เห็นเนาะครับ หลักวังหัน บ่ามีได้ยักไปมันก็สิออกประมาณนี้ บ่วงหางหนูพี่น้องผม บ่วงหางหนูที่ดีก็คือ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันรูดแบบว่า เนี่ยพี่น้องเบิ่งเด้อ เนี่ย มันดีดออกดีดเข้าง่ายน่ะนะ เว้าง่ายๆ ซะ มันบ่ขัด ยามเฮานิ้วดีดปึ้ง มันก็ปึ้งจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าหนูแล่นจั่งใดมันก็แล่นตำไปโลดอะ ของมันอยู่พี่น้อง <coughs> เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปหางกับหมายป่าบักนัดเนาะพี่น้องเนาะ ป่าบักนัดหลังเฮือนเขาเจ้า <coughs> ครับพี่น้องผม เดี๋ยวให้น้องไพเป็นผู้สาธิตให้เบิ่ง หลังสุดท้ายที่เฮาจะไปหางป่าบักนัด ค่อยๆ เฮ็ดเนาะน้องไพเอ้ย
พอดีเนาะ
หืม
ยังพอดี
อ่ะ ธรรมดา เดี๋ยวแต่งใหม่พี่น้อง เดี๋ยวแต่งใหม่แป๊บหนึ่งอะ เดี๋ยวซุมนี้เฮาไว้ถ้าเฮ็ดมื้อหลัง เฮ็ดไม้นี่ใส่ส่ำนี้ก่อน ตัวนี้ก็ให้น้องไผเฮ็ดทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวนี้สำหรับป่าบักนัดบ่าวมีว่ามันเหลือหนีพุ้นละพี่น้อง <laughs> บ่าวมีบ่นิยมใส่บ่วงหลายหลังพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ เอา แต่งแป๊บหนึ่งครับ ครับพี่น้องผม เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กับ
จักหลัง
จักหลังละ สอง สี่ หก แปด 10 12 14 16 หลังพี่น้อง 16 หลังนี่คันมันรอดไปได้ก็ต้องยอมมันล่ะพี่น้องผม แต่โดยส่วนตัวบ่าวมีค่อนข้างมั่นใจว่าสิได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิอ้อยเขามันก็ใกล้บ้านใกล้เฮือนคนโพด ติดป่าก็จริงอยู่ แต่มันใกล้บ้านคน เดี๋ยวเพิ่นสิร้องเรียนได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิวื้อกระโปกก็ได้ เอาเป็นบ่วงอย่างเดียวพี่น้องผม ไปลุยกันพี่น้องบาดนี้ กับบ่าวมีคนบ่หมานเนาะครับเนาะ ไปหางบ่วงกันพี่น้องผม บ้วยเว้าพี่น้อง พุ้นนกกดเขากอไผ่แล้วพี่น้อง พุ้น พุ้น พวกไปพุ้น ฟังเสียงพี่น้อง พุ้น หมุนปั๊บปั๊บ พุ้น นกกดเด้พี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว ขึ้นเทิงนั่นละ สิขึ้นเทิงกอไผ่นะพี่น้อง เข้ากลางกอเลย ข้างในกัดดอนเฮา ส่วนสิดักนี่ บ่าวมีสิพาดักนี่พี่น้องบาด พาลุยป่าบักนัดเนาะครับเนาะ เสียกะเสียแขนสั่นบ่าวมีก็ได้ ไปลุยกันพี่น้อง มันอยู่คู่ปีครับพี่น้อง แต่กี้หกหก บ่มีฮอดทางคอนกรีต โอ้ ปลอม บักนัดเจ้าของบ้านเพิ่นว่าบ่ได้กินจักปีว่าซั่นพี่น้อง มันก็บ่ได้กินเด้คันแนวนี่พี่น้องผม ว่าตาออก เบิ่งขวยพี่น้อง เบิ่งขวยมันเอาโลดไป มันสิได้กินจั่งใดพี่น้อง คันหนูหลายปานนี้ พุ้นน่ะขวย ขวยหนูเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ขี้ดินหลายๆนี่ พุ้นคลอง บ่าวมีสิดักจักสองหลังเนาะพี่น้องเนาะ หม่องนี้ เดี๋ยว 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 โอ้ นี่ก็แล่น หั้นก็แล่น จักสามหลังพี่น้อง ไม้นี่ สามหลังเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เอา มาลุยกัน โอ้ เห็ดโพดเห็ดเหลียแถวหนูตัวนี้นี่ ขออนุญาตแต่งบ่วงแป๊บหนึ่งพี่น้องผม ตื่นเต้นเด้ ได้เจอไม้แนวนี้ ดีใจพร้อมพี่น้อง ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ เจอไม้แนวนี้บ่าวมีมากมาก ปากทางพี้ซะพี่น้อง ปากทางพี้ซะ โอ้ มาแก่นที่เย็นนี่ ก็สิจังซี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอา นี่แหละพี่น้องผม ไป ไม้ต่อไปพี่น้อง เอาปักไว้นี่แหละ เข้าไปทางในพุ้นพี่น้อง <coughs> พาพี่พาน้องมาปักบ่วงแล้วครับ ว่างๆ จากภารกิจการงานของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ใครก็อยู่ซื่อๆ อันนี้ก็ตอพร้าว นี่ตอตาลบุนี่ ตอตาลเก่า มีแตะบักนัดพี่น้องบาดนี้ที่นี่ พุ้นกับป่ามันเนาะครับเนาะ ขวมไปพุ้นก็เป็นป่ามัน นี่พี่น้อง บักนัดเพิ่นออก มันออกพร้อมกันพี่น้อง เกิดพร้อมกัน พี่น้องเห็นบ่ นี่ ห้อมเป็นจ้อขึ้นมา อันนี้คือกัน โอ้ย ขนาดระวังแล้วพี่น้องผม นั่นหน่วยหนึ่ง โอ้ย ทรมาน บ่าวมีมาสำรวจตรวจตาทีหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นนะฮู โอ้ย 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 เอานี่พี่น้องผม นี่คลอง พี่น้องว่าคือบ่พี่น้องผม คลองหนูอยู่ป่าบักนัดบ่ธรรมดาเด้อครับเด้อ เอา บาดที่นี่ ขวดเมื่อคืนนี่ พุ้นพี่น้อง ฮอยขวดเมื่อคืนเด้อครับพี่น้องเด้อ เห็นนำกันอยู่ดอกเนาะครับเนาะ พุ้นนะ เป็นขวย เป็นขวยอยู่พี่น้อง เกินตาย่านขวยใหญ่หลาย เพราะฉะนั้นเฮาก็ห่างซะเลยพี่น้องผม อยู่นี่อีกจักหลังพี่น้อง สองหลังพุ้นละบ่าวมีว่า เอาลุย ครับพี่น้องผม ลำบากก็ต้องห่างพี่น้อง สองหลังเนาะพี่น้องเนาะ นี่หลังหนึ่ง อ่ะ สองหลังพี่น้องกับคลองนี่ ไม้นี่ ใจก็อยากเอาไปปักลงพุ้นพี่น้อง เด้มือเข้าไปบ่ได้ หกแฮงพี่น้องผม หกแฮง เอ้า โอ้ย ตอนนี้ก็เต็มอยู่บาด โอ้ อุปสรรคก็มาหลายแท้พี่น้องเอ้ย นี่แต่ขวยหนูพี่น้อง เดี๋ยว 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 พาเบิ่ง อ๋อ สิแล่นไปไส เอาไว้หม่องนี้อีกจักหลังเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย แต่ขวยหนู โอ้ นี่อีกพี่น้อง นี่อีกหลังหนึ่ง นี่อีกหลังหนึ่ง แต่งอยู่พี้ดอก โอ้ย เดี๋ยว นี่เด้อครับ มันฮอยมันกิน แต่มันกินมันก็กินให้ดับอีหลีเด้หนู ซุ่มสิเกิดมาใหม่นี่ก็บ่ยั้งนี่ เป็นจออยู่นี่ คันมันได้เหีดแล้วมันเหีดเอาเป็นหนีโลด เบิ่งพี่น้องผม เบิ่งขวยหนูนำกันดีๆ อยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ อย่าว่าบ่อยู่นี่ นี่มีแต่ขวยพุ้นเต็มอยู่พุ้น นี่ฮูบาดนี่ เป็นจั่งใดพี่น้องผม ฮูธรรมดาที่ใด พุ้น แต่ขี้ดินขวยพุ้น อ้วนเข้าไปฮอดพุ้น ทางนี้กะพุ้นนะพี่น้องผม แม่นเบิด พุ้นนะ ก้อนขี้ห้าวโพนนี่ เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งพี่น้องผม ดงบักนัด ทางพุ้นก็เป็นป่ามันเนาะพี่น้องเนาะ ทางพุ้นก็เป็นป่ามัน ลุยพี่น้อง นี่อีกหม่องหนึ่งให้พี่น้องเบิ่งทำเลปุ๊บ บ่าวมีก็ขออนุญาตแต่งบ่วงไปนำนั่นนะ จั่งบ่ยาก อันนี้ก็ขวดมื้อคืนนี่ตัวนี้ ขวดขึ้น ดินแห้งซื่อๆ พี่น้อง ดินแห้งซื่อๆ พี่น้องผม ขวยหนูพี่น้องเอ้ย ตะวันซ้อน หนูป่าบักนัดพร้อม หอมหวานคือจั่งหนูกอไผ่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ค่อยๆ หาของใจเย็นๆ พี่น้องผม พุ้น ยอดบักนัด นี่อีกคลองหนึ่งพี่น้อง นี่คลองหนึ่ง แล้วก็สิไปพุ้นอีกคลองหนึ่งเนาะครับเนาะ ท่ามกลางขวยหนูเต็มเอเล่อยู่พี่น้องผม เดี๋ยว เดี๋ยว ไปเรื่อยๆ พี่น้อง เดี๋ยว ใจเย็นๆ ค่อยปักไปทีละหลังพี่น้องผม โอ้ โอ้ ข้าไปบางนัด ต้องหักออกพี่น้อง ต้องหักออก คันซั้นเป็นสิ่งกีดขวางบักบ่วงเฮาเนาะครับเนาะ โอ้ย ขออภัยครับ มันหลุด เอ้า ประมาณนี้ละ ใส่ละอีกหลังหนึ่งนี่บ่ ปักไปใส่พี่น้อง ปักพี้ก็ได้ตัว หลายหลังก็ดอกบ่วงเฮา ปึ๊บ ปึ๊บ มันลงยากนี่แหละพี่น้อง บ่วงมันลงยากเพราะว่าหยัง มันมีแต่หนาม โอ้ย โอ้ คือบ่ล่ะพี่น้องผม ต่ำโพดอยู่บ่ เอ้า สองหลังพี่น้อง ไปทางอื่นต่อบาด ปึ๊บ ปึ๊บ มานี่ มีบ่อของอยู่นี่ ต้องมีคลองพี่น้อง อันนี้มันบ่มีคลอง มาแปลกแถวหนูตัวนี้ ขวดหมุนเบิดพี่น้องพุ้น แต่ว่าหนูตัวนี้แปลกๆ พี่น้อง ขวดหากบักนัดเขาเจ้าหมุนเอเหล่เบิดเลย แต่ว่าบ่มีคลอง เป็นไปได้จั่งใด เป็นไปบ่ได้ ดักยากพี่น้อง หนูแนวนี้ บ่ชัดเจน แต่ว่าบ่าวมีก็สิพยายามหาดักอยู่ดอกพี่น้องผม มา มาลุย ขออนุญาตแต่งบ่วงแต่งบ่วงกันสักก่อนพี่น้องเอ้ย อึดหม่องห่างหลาย บ่าวมีก็ห่างไปจั่งซี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ นั่น นั่น ทางพุ้นก็เป็นฮูนั่นเด้ ทางพี้ก็เป็นขวย หลายคัก ไก่ก็มี ถืกซะเนาะบ่วง บักนัดกำลังเกิดใหม่พี่น้อง หนูมันก็ฉลาด มันก็มาเฮ็ดฮูไว้ถ่าเลยพี่น้องผม หมู่นี่ บักนัดเฮากำลังเป็นหน่วยเนาะครับเนาะ <coughs> หนูก็ฉลาดฉลาดเด้ นี่แม่นอยู่บ่พี่น้องผม คลองนี่ น่าสิแล่นมานี่อยู่นะ บ้า วัดใจอีกจัก ชัดเจนบ่ล่ะพี่น้อง อ่ะ วัดใจจักหลังพี่น้องผม ห่างไปจั่งใดล่ะพี่น้อง เป็นคลองเก่าๆ แต่ว่ากะสิพอได้อยู่ล่ะติ หรือจั่งใดเนาะ เอ้า ปักมั่วไว้ก่อน มันหลายหลังพี่น้อง บ่คิดย้าน บ่วงเฮาหลายใส่ยางเนาะครับเนาะ เอ้า นี่ล่ะพี่น้องผม ไป 16 หลัง ป่าอ้อยเหยาะนี่ คันห่างเบิดนี่ก็ถือว่าโหดคักแล้ว โอ้ จั่งใด เอ๊ะ เป็นคลองอยู่เด้พี่น้อง มันหังบ่ชัดเจน เดี๋ยว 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 ทรมานเด้ เหยียบคลองหนูสมบาทนี่บ่าวมี นี่แล้ว โอ้ ขวัญขี้กับใหม่อยู่ จักสิห่างหม่องใดพี่น้อง พี่ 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 พามาจั่งซี้ก็มาจั่งซี้ล่ะพี่น้องผม เอา นี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จักสองหลัง มันค่อนข้างชัดเจนเหลือเกินคลองนี่ พู้น เข้าไปอยู่พู้น คลองมันพี่น้อง มา ลุย อึ๊บ บ่วงเฮ็ดมาดีๆ มุ่นเบิด อู้ อึ๊บ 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 โอ้ย โอ้ ทรมานทรกรรมแท้ เห็นบ่ล่ะพี่น้องผมนะ เอา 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 โอ้ บ่เคยทรมานปานนี้จักเทื่อห่างหนู ให้เว้าซื่อซะ โอ้ ประมาณนี้ตั๊วเนาะพี่น้องผม ข้างๆ อีกหลังหนึ่ง เอาละเว้ยพี่น้องนี่ เอาไป โอ้ย เจ็บปวดทรมานคักเด้อ สิบ่มีความสวดไปพี่บ่บาดนี่ มันลด บ่ชัดบ่เจนนะ น่าสิออกนี่อยู่บ่ เอ้า หนีจากหลังพี่น้อง กันมันหนี โอ้ คันห่างอ้อมไว้ปานนี้บ่พี่น้อง ถ้ายังรอดไปได้ก็ถือว่าหนูตัวนี้นี่ ใช้ปีกในการหนีซอยเนาะพี่น้องเนาะ ให้เข้าใจไว้เช่นนั้นล่ะพี่น้องผม โอ้ย เจ็บปวดเด้ เอ้า นี่พี่น้องอีกหลังหนึ่ง ไป บาดที่นี่ บ่ไหวแล้ว เดี๋ยวอยู่จักหลังเอง สาม สี่ ห้าหลัง โอ้ย ฮ้อน ห่วย อึบ อึบ มาทางพี่บาดเนี่ย บ่มีบ่คล้องขวยใหญ่ๆ แนวนี่ พู้นน่ะขวยพี่น้องผม กล้องกะสั่นบ่นิ่ง ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องผม ผิดพลาดประการใดบ่าวมีขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง บ่ไหวแล้ว หนามปักเหลือเกินพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม หมานบ่หมานจั่งมาลุ้นกันมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ บาดเบิดเหรอ น้ำแขนน้ำมือ <coughs> ผิดพลาดประการใดบ่าวมีรับไว้เองพี่น้องผม ทุกไลค์ทุกซับมีค่า อยากเฮาเป็นอย่างยิ่งเนาะครับเนาะ ทุกคอมเมนต์ บ่าวมีความรับให้จากคลิปนี้ไปแต่เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง มื้ออื่นมาลุ้นมาชมมาเชียร์นำกันว่าเฮาสิหมานบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สุดๆ สุดๆ แลกมาด้วยอุปสรรคอีหลี